ล้อแม็ก ในเขตพื้นที่ภาคหนึ่งนี่ รู้สึกว่าจะ6 คดีแต่ว่าเอาไปได้5อีกอันหนึ่งเจ้าของเห็นก็เลยถอดแต่ล้อ บอกเฮ้ยทำไงคนเดียวเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
สวัสดีลูกเพจที่เข้ามานะคะรบกวน
ก็เดี๋ยวให้มันทำให้ดูแล้วทำไงไปเรียกมา
บอกแอดมินหน่อยค่ะว่าได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า
ให้มันดูเลยไม่ต้องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคดีโครงการนี้เราต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ที่จับได้เนี่ยเพราะว่า เคยอธิบายให้ฟังแล้วว่าลายไล่ล่าตาสำรบได้ยินใช่ไหมครับ ก็คือให้ทุกคนส่งไปในลายไล่ล่าตาสำรบที่มันมี500สมาชิกต่อโรงพัก134 สถานีเนี่ย 67,000 แล้วคนละ300ต่อ1คนปรากฏว่า2 ล้านกว่า ลายที่ส่งไปมีชาวบ้านเนี่ยได้เห็นว่า ไอ้กล้องหน้ารถเนี่ยเฮ้ยแถว รังสิตมีคนกระบะอย่างเงี้ย ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นลายไล่ล่าเนี่ยเราใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับอีกอันหนึ่งก็คือจากโครงการปักกลดเนี่ย ก็ปรากฏว่า สายชาวบ้านมาแจ้งว่าเฮ้ยบ้านนี้มีสงสัยเนี่ยลักรถจักรยาน
นี่คือผู้ต้องหานะคะ
คนลาวมาจากนู่นลักมาจาก ในเขตนครบาล สภ.ธัญบุรี เราก็เลยไปเอามาอ่ะไผ่เอ้ย ทำให้ดูหน่อยได้วะทำยังไงเนี่ย
นี่คือผู้ต้องหานะคะที่
ปล่อยผ้าออก
ทำการขโมยล้อแม็กแล้วก็ ยางรถยนต์นั่นเอง
เฮ้ยอย่าถอดเลยกุญแจกวนวิ่ง เอานี่แหละเอาลองได้เอาไผ่ลองดู นี่ทำยังไง
ตอนนี้นะคะคนร้ายกำลังสาธิตการถอดล้อแม็ก
ไหนทำยังไง คนเดียวจริงๆอ่ะแล้วมันมีอะไรต่อป่ะ ใช้แบบนี้เลยอ่ะ ฮะ แล้วถ้าเกิดมันวิ่งช่วยจับผมไหม โอ้ยเดี๋ยวมันวิ่งอย่าไปประมาท เอาแค่เป็นตัวอย่าง ใช่ไหมแล้วไงพอได้เสร็จแล้วไง ทำไง ทำเงี้ย หมุนอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานไหม กี่นาทีนะ 400เลยนะ
สี่ล้อ สี่ล้อใช้เวลาเท่าไหร่วะไผ่ เอาไผ่ลองหันหน้าไปทางนี้ดีกว่าวะจะไปกลับไหมหันหน้าออกมาทางนู้นดีกว่าหันหน้าหันตะปบ เขาไม่เห็นหรอกไม่ต้องถามแล้วพูดไปรู้เรื่อง ใช้เวลา 20 นาทีนะก็กราบเรียนต้องขอบคุณ พี่น้องประชาชนที่เราส่งไปในไลน์ไล่ล่าว่าถ้าใครเจอคนที่มาถึงแม้ว่าจะมาถอดรถโดยที่ไม่รู้ว่ารถเสียหรือเปล่าค่อยส่งมาให้หน่อยปรากฏว่า รถกล้องหน้ารถ เห็นอย่างเงี้ยไอ้ยาเราก็เลยได้นี่เป็นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ช่วยกันให้สังคมได้อยู่อย่างมีความสุขเราก็แฮปปี้พอใจเพราะว่าตำรวจเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือทุกเรื่องแม้แต่รถจักรยานยนต์เมื่อกี้ก็ได้จากโครงการปักกฎชาวบ้านบอกเอ๊ะแปลกๆแล้วไง เอาแค่นี้นะน้องรักเดี๋ยวอ๋อเอาส้นตีนทำแบบนี้นะ แล้วก็ออกไม่เห็นมันออกเลยว่าต้องสูงกว่านี้อ่ะ เอาล้อเดียวพอนะ เขาเพิ่งออก จากคุกมา รับสารภาพว่าทำ7 ครั้ง อยู่ในพื้นที่เรา6 ครั้งคือที่คลองหลวง3 ครั้ง ที่จุฬา2 ครั้งแล้วก็ที่คูคต1แต่รู้สึกว่าที่คลองหลวงเอาไปไม่ได้แล้วก็ก่อนที่มาทำที่นี่ทำที่บางเลนมา1 ครั้ง นครปฐม เดี๋ยวเอาไขก่อนเดี๋ยวเอาให้หลุดออกมาก่อนนี้ทำไงเนี่ยอย่างนี้แค่นั้นนะ อ่ะแล้วเอาไปขายที่ไหนเอาไผ่ยืน เอาไปขายที่ไหน สระบุรีเดี๋ยวเราดำเนินคดีหมดเลย
หันมาด้านนี้ครับ
ขายสระบุรีใช่ไหม
ไผ่หันด้านนี้ไผ่
เจอคันไหนจอดอยู่เอาเลยไม่สนใจเลยว่าจะจอดตรงที่คนเยอะหรือไม่เยอะไผ่บอกว่ามันไม่เขาก็ไม่สงสัยก็นึกว่ารถมาเสียก็ทำไปยกเว้นเจ้าของรถ
ไผ่เลือกเวลาไหมเลือกเวลายังไงบ้างเวลาเราไปขโมยเราเลือกเวลายังไง
ไม่ได้เลือกเลยครับพี่ คือมันไม่มีจุดหมายเลยว่าที่จะต้อง เพราะว่าไม่มีคนสั่งอะไรผมก็เจอผมก็เอาเลยครับ
อ่ะกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนหน่อยดิว่ายังไงถึงจะไม่โดน
จอดรถยังไงให้ระมัดระวังที่สุดอะ
ก็
รถประเภทไหนที่เราไม่เอา ทำไมเราถึงไม่เอารถไม่เอาล้อแม็ก
คือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเอา
ที่เจ
ล้อแม็กประเภทไหน
อก็เอา
คือ เจอก็เอาที่ว่าคนไม่พลุกพล่านครับ
จอดทิ้ง
โอเคเอา
จอดมาทั้งหมดกี่คันแล้วครับถอดมากี่คันแล้ว
พอสมควรแก่เวลา
ไม่แล้ว เดี๋ยวถามนี่ดิแล้วยังไงเราจะป้องกันยังไงชาวบ้านป้องกันยังไงถ้าเป็นเราเราไม่เอารถเนี่ยเพราะอะไรไม่เอาจักรยานไม่เอาล้อแม็กคันนี้เพราะอะไร
กลับเรียนพี่น้องเนี่ยจอดให้ที่ดีๆหน่อย
ครับ คือก็ จอดให้ดีแต่ว่าต้องหมั่นไปดูรถตัวเอง
ถ้าไม่ดู
จอดในที่พลุกพล่าน
เราจะไปดูให้
ครับ
6 คันที่สำเร็จหมดทุกคันไหมครับที่เราถอดไปเนี่ยครับ
เสร็จหนึ่งอันที่เอาไปไม่ได้ครับเพราะว่าเจ้าของเห็น
ไปขายแล้วเอาเงินไปทำอะไรครับ
ผมไม่ไปทำบุญครับ
เอาไปทำบุญ
แล้วเอาไป
โอ้ทำบุญโจร
ซ่อมรถให้คนอื่นเขาครับ
โรบินฮูด
ทำไมถึงเลือกต้องถอดล้อแม็กอย่างเงี้ยฮะตะเวน
โอเค พอแล้วพอแล้วไป
ผมไม่อยากจะทำร้าย
ไป
หนีไปไกลยังเลยหนีไปนั่งน้ำยืน
ใครครับ
แล้วตะเวนตามจุดไหนอะครับผม
ท่านชมใจ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ไปตามจุดไหน
พอสมควร
ไปเอาไปเอาเก็บไป
ไป
น้อง
เราตะเวนไปตามจุดไหนครับผม
เดี๋ยวถามผู้บัญชาการถาม
พอแล้วพอแล้ว
ไปเลย
ไปเลยครับ เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องเหมือนเดิมเฮ้ยประกบให้ดีนะเว้ยไม่อยากให้หนี
ท่านผู้บัญชาการครับเราพบว่ามีเป็น
ครับเอามาทางนี้มาทางนี้มา
ก่อเหตุมาแล้วกว่า7
ทางนี้ครับ อ้าวเนี่ย
เอาวางดิวางดิ
มาหน้าแม็กก็ได้ มาจ้ะ ก็เป็นคดีที่พี่น้องประชาชน สนใจนะฮะ
เอาไม้วาง
เข้าที่ มาเร็วมาพี่แม่
พี่หนุ่ม
ไอ้ แจงไปไหน
ครับ
ได้ไหมครับ สั่งอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละใจง่าย
พร้อมไหมครับ พร้อมนะพร้อมนะ
เอออย่างนั้น
โอเคจบ
จากการตรวจสอบนะครับพบว่ามีเครือข่ายขบวนการเป็นยังไงบ้างครับสำหรับแก๊งขโมยล้อแม็กเนี่ยฮะ
เจ้าไผ่ไม่มีกระบวนการอะไรเลยคนเดียวล้วนๆนะก็บอกว่าอยากให้ตังค์ แล้วก็มีความถนัดเห็นง่ายดีแล้วก็ เอาตังค์ไปก็ใช้จ่ายบอกเอาไปทำบุญบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นข้อที่เขาให้การนะครับแต่ข้อเท็จจริงก็คือเขาทำแบบเนียนว่า เหมือนกับว่ารถเสียแล้วมาเปลี่ยนรถคนไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าถ้าลักรถต้องกลางคืนต้องที่แอบนี่ที่ตรงไหนก็เอาหน้าศูนย์ของธรรมศาสตร์ก็เอาข้างถนนใหญ่ก็เอาที่เราได้ก็เพราะว่าเราได้จากไลน์ที่เราส่งไปให้พี่น้องประชาชนร่วมมือมาแล้วปรากฏว่าพี่น้องก็ได้ ติดกล้องหน้ารถที่เป็นประโยชน์อย่างนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วยน้องๆหนูๆทุกคนหรือก็พี่น้องแค่1,000 กว่าบาท 2,000 ไม่เกินก็มีประโยชน์มากแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมนะช่วยกัน ก็ได้มาขยายผลเป็นทะเบียนรถเป็นรถใครก็สามารถจับกุมไผ่ได้ก็เอาไปขายที่สระบุรีเราดำเนินคดีทั้งสองคนนะสองคน
สี่คนนะ
สระบุรีเป็นร้าน
สระบุรีเป็นยังไง
ซื้ออะไรรถหรือเป็นอะไรครับ
น่าจะเป็นร้านผมขออนุญาตเป็นร้านอะไรนะ ร้านขายยางอะไหล่เลยเอาหมดทุกข้อหาเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่เป็นเยี่ยงอย่างก็กราบเรียนว่าอย่าไปรับอย่างนี้นะรู้อยู่แล้วคนเอามาขายอะไรที20 กว่าวงอย่างเงี้ย
เขาขายวงละ 4,000 เหรอครับ
รับว่าวงละ ราคาสภาพ 4,000 6,000 2,000 ก็ผมให้ความสำคัญกับคดีเกี่ยวกับทรัพย์ นะนี่ตามไปที่อุบลราชธานีนะน้ำยืนนะ ก็ต้อง ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสืบภาค ทั้งสืบปทุมมาไหมผู้การปทุม นะ ขอบคุณครับ สืบจังหวัด แล้วก็ตำรวจทุกคนภาคหนึ่งก็ตั้งใจกันมาก ก็ขอบคุณงานป้องกันด้วยนะพยายามเต็มที่แล้วงานป้องกันเราลดไป 50% เลยนะคดีเกี่ยวกับทรัพย์ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาจากปีที่แล้วกับปีนี้ รถจักรยานยนต์เนี่ยเคยหาย100 กว่านี่หายไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย รถยนต์ยิ่งแล้วใหญ่เลยหาย 10 กว่าคันเลยเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความร่วมมือการประชาสัมพันธ์งานป้องกันแล้วก็พี่น้องประชาชนต้อง ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ลักมิเตอร์ ลักสายไฟ ลักกางเกงในลักอะไรที่มันทำให้ประชาชน หวาดผวาดีกว่าไปฆ่ากันเนี่ยกินเหล้าแล้วฆ่ากันผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณทะเลาะกันสองคนแต่ถ้าลักทรัพย์เนี่ยไม่ได้ พี่น้องประชาชนผวาใครมีลูกสาวก็นอนไม่หลับเอ๊ะมันตัดหลังคาลงมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเหตุอย่างเงี้ยต้องรีบแจ้งตำรวจแล้วก็อย่างผู้เสียหายเนี่ยวันนี้ไม่ได้มาก็ฝากบอกว่าจับได้ก็ขอขอบคุณเพราะว่าจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนคนอื่นบางคนก็ซื้อแม็กไปแล้ว นะครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าเราจับได้แล้วนะ ไม่ต้องกลัวนอนให้หลับแต่ว่าอย่าไปจอดให้มันห่างไกลบ้านอย่าประมาทว่าเอ้ยไม่เป็นไรตำรวจเก่งภาคหนึ่งเดี๋ยวหายก็จับได้ อย่าอย่างนั้นเลยช่วยกันป้องกันดีกว่านะฝากไว้